ดาวยามซึ่งเรียกว่ายามอัฐการ จะขอสาธิตวิธีใช้ดังนี้ ตัวอย่างดวงการชะตาเกิดอุบัติเหตุในข้อ 1 เวลา 1 น.ตรงกับยามอาทิตย์ มีวิธีทายเช่นเดียวกับข้อ 1 คือจังหวะ 1 ดาวอาทิตย์เป็นยามอยู่ราศีตุลเป็นนิจให้โทษ จังหวะดาวอาทิตย์อยู่เรือนศุกร์ ศุกร์เป็นนิจอีก แปลว่าให้โทษร้ายสองต่อ เรียกว่ายามร้ายแน่จะมีเรื่อง และอะไรเกิดขึ้น ต้องอ่านผสมภพคือ บัดนี้ไม่ใช่แปลว่าขอย่างเดียวขอเพิ่มเติม อีกนิดว่าดาวตัวยาม ถ้ามีดาวเกาะกลุ่มให้นำมาพิจารณาร่วมด้วย เช่นดวงนี้ มีพุทธมาจากเจ้าเรือนอริมาเกาะกลุ่มจึงให้โทษ พุธเป็นทั้งเจ้าเรือนอริศาสตร์ชัก ต้องแปลทั้งสองอย่างคือการเดินทางศาสตร์ชัก มีอุบัติเหตุอริ จุดเวลามาดูหรือเวลาที่ผูกดวงการชะตา เป็นเคล็ดลับ วิธีทายต้องตั้งนาฬิกาให้ตรงเวลา ให้นับเวลาจากดาวอาทิตย์ในดวงชะตา ตามราศีโดยเริ่มที่ดาวอาทิตย์ ราศีและชั่วโมงถ้ามีเศษของ นาทีให้นับชั่วโมงก่อนดกราศีใด จึงจะเริ่มนับ2 นาทีแรกที่ราศีหน้าของราศี ชั่วโมงนับราศีและ2 นาที เพื่อให้เข้าใจจึงยกตัวอย่างตรงการชะตาคนมา หามีดวงดังนี้ ดวงการชะตาคนมาหา วันที่ 6 ต่อปีมะโรง 25 กุมภาพันธ์ 2520 เวลา 09:30 น.วิธีหานับ 6 น.ที่ราศีกุมจากดาวอาทิตย์เป็นหลัก ราศีมน เมษ 10 พฤษภเวลา 19 คือช่วง 1 น.ดังนั้นจุดชั่วโมงจึงตกราศีพฤษภ พบกระดุมพักการเงิน หาจุดนาทีเริ่มนับ2 นาทีแรกที่หน้าราศีพฤษภจุดชั่วโมง คือ 4 นาทีราศีมิถุน 10 นาทีราศีกรกฎ 15 นาทีราศีสิงห์ 20 นาทีราศีกันยะ 25 นาทีราศีตุล 30 นาทีราศีพิจิก ดวงนี้ราหูเป็นการกินี อยู่ปัตตานีคู่ให้โทษเป็นผู้นำเงินไปใช้เล่น การพนันหมดขโมยเงินของภรรยา ส่วนดาวสีคืออังคาร แม้จะเป็นอุด แต่อาศัยเรือนเสาซึ่งเป็นประเกษตรไม่มีกำลัง ซ้ำเป็นคู่ศัตรูเล็งกันด้วยสีจึงไม่แสดงคุณเต็มที่ การชะตานี้ดาวศุกร์เป็นกระดุมพระไปดกวินาศ เงินจึงสูญดวง ข้อสังเกต การกินีอาศัยอยู่เรือนบริวารในภพปัตตนิ แปลได้ว่าคนในบ้านคือคู่ครองให้โทษ นำทุกข์มาให้สตนุเศษเป็นจุดพยากรณ์สำคัญของดวงชะตา โหรชาติอื่นๆไม่มีใช้ แต่โหรไทยเรามีใช้ เป็นเพชรน้ำเอกในวงการโหรไทยเป็น